สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงที่เบอร์ 0949549801 นะคะ <coughs> เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 183 นะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ เริ่มต้นที่ 200 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 เรามาเริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 250 บาทนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ เป็นรายการที่ 2 นะคะ ราคา 250 บาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันเหนือดวงแบบนี้นะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ รายการที่ 4 เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่ 4 เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์ละ 250 บาทนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชโยแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ รายการที่ 5 เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 250 บาทเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 5 รายการที่6นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่6เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์ละ250บาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้องค์ละ250บาทเหมือนกันนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นหลวงปู่ทิม เป็นเสมานะคะ เป็นเสมานะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่ใช่หลวงปู่ทิม คล้ายนะคะ อันนี้จะเป็นวัดหนองกับระยองนะคะ ที่ระลึกอายุครบ6รอบนะคะ250บาทนะคะ ใช่หลวงปู่ทิมไหมอ่ะ ไม่มั่นใจนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ อันนี้หลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ อันนี้รุ่นไตรมาสนะคะ รุ่นไตรมาสนะคะ เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ250บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นหลวงพ่อไปเหรียญที่ระลึก2470ไหมคะ2474หรือ2470นะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่200บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่200บาท รายการที่9นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านใต้ฐานนะคะ ด้านใต้ฐานมีตอก1535นะคะ รายการที่10องค์ละ200บาทนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ ลองดูเนื้อผิวนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองรายการที่11นะคะ เปิดแบ่งปันที่250บาทเลยนะคะ หน้าหลวงพ่อยิ้มยิ้มแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ เป็นพระนาคปกแบบนี้นะคะ พระโพธิสัตว์พังพการนะคะ เขียนไว้แบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นพญานาคนะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันที่250บาทนะคะ เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ต้อมนะคะ เป็นเหรียญเสมาพระอาจารย์ต้อมนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่นะคะ องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ 250 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็น หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันที่ 250 บาทนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะ ด้านหลังมีรอยฝังตะกรุดแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอรายการที่ 15 เนื้อผิวเก่าเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 250 บาท พร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะ พร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหมือนพระปิดตานะคะ มี 4 องค์รอบแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ฝังตะกรุดด้านล่าง 8 ดอก ด้านบน 1 ดอกแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นคล้ายๆพระคงเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 18 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันราคา 200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นพัฒนาชาตินะคะ ปี 2537 นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่เหรียญละ 200 บาทนะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ที่ระลึกงานบุญนะคะ ส่งน้ำปี 2513 นะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดช่องแคมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่เหรียญละ 200 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกรายการมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 21 นะคะ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา 250 บาท พร้อมกรอบสวยๆเลยนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เนื้อผิวมีคราบเหมือนลงรักปิดทองไว้นะคะ หรือว่าเป็นคราบรักสีดำๆไว้แบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นี่มีเนื้อมวลสารแบบนี้ขึ้นมาให้เห็นด้วยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ 6 ชั้นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอกประหลอดแบบนี้นะคะพี่ อกประหลอดแบบนี้นะคะ รายการที่ 24 เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 250 บาทเหมือนกันนะ องค์นี้นะคะมีคราบลงรักเก็บผิวแบบนี้นะคะ สีดำๆนะคะ อาจจะมีหลุดลอกไปบ้างเหลือแต่คราบไว้นะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ พี่ดูเนื้อผิวได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจเนื้อผิวไหนพิมพ์ไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ ได้มาไว้เป็นตัวเลือกให้กับพี่ๆนะคะ ได้มาไว้เป็นตัวเลือกให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็สั่งกรอบมาใส่ไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ใช่ไหมคะ แบบนี้ ทรงแบบนี้เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ใช่ไหมเนี่ย หูเขาจะเหมือนแบบ จะไม่เหมือนองค์อื่นนะ องค์นี้จะมีหูออกมาแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ 250 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ พระสมเด็จเนี่ยจะได้มาหลากหลายเลยนะคะ อยู่ที่ว่าพี่ๆจะชอบแบบไหนนะคะ นะ เนื้อสวยๆก็โทรมาปิดก่อนได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจเนื้อสวยๆองค์ไหน หรือว่าเพิ่งดูถึงองค์ไหนที่ชอบนะคะ สามารถโทรมาปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอดูให้คลิปจบก็ได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะ ต่อไปรายการที่ 28 เป็นหนุมานนะคะ เป็นหนุมาน แบบนี้นะคะ หนุมานเนาะ นะถือเหมือนลูกแก้วเลยนะแบบนี้นะคะเป็นรูปหล่อหนุมานแบบนี้นะคะองค์นี้รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ250 บาทนะคะนะอันนี้เลี่ยมเขาใส่กรอบเลสไว้สวยๆเลยนะคะเพื่อเก็บผิวนะคะเพื่อเก็บผิวพระนะคะเพื่อเก็บผิวพระนะคะรายการนี้250 บาทเป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะสำหรับรายการนี้เปิดแบ่งปันราคาเบาๆเลยนะคะที่200 บาทนะคะที่200 บาทรายการที่29นะคะต่อไปรายการที่30นะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะดิดูเนื้อมวลสารนะพี่นะอาจจะมีความเก่าบ้างนะคะได้มาก็เลือกไม่ได้เนาะพี่เนาะพระได้มาก็เลือกไม่ค่อยได้ด้วยเนาะ บางทีได้มานี่เปิดมานี่แบบตกใจเลยนะอุ้ย นะเนื้อผิวอาจจะมีรอยมีอะไรบ้างนะคะตามที่ได้มาเนาะอายุก็น่าจะหลายปีเลยนะพี่นะองค์นี้เป็นรายการที่30นะคะ200 บาทนะคะ ได้มาเก็บผิวก็ดีนะพี่นะพอมาเก็บผิวแล้วก็ดูสวยดูน่าค้นหาดีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่31นะคะรายการที่31นะคะเป็นรูปหล่อนะคะเป็นรูปหล่อเนื้อทองเหลืองโบราณเก่าแบบนี้เลยนะคะนี่ดูด้านใต้ฐานนะคะองค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันไว้ที่250 บาทนะคะองค์นี้ก็เปิดแบ่งปันไว้ที่250 บาทเหมือนกันนะคะเป็นรายการที่31นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะเป็นหลวงพ่อเงินอุ๊ยองค์นี้หน้ายิ้มสวยมากเลยนะคะดูเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะส่องให้ดูให้เห็นเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่22นะคะเอ้ย32นะคะเป็นรายการที่32นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่33นะคะรายการที่33เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่33นะคะเปิดแบ่งปันที่องค์ละ250 บาทนะคะ องค์นี้จะปีพ.ศ. 2519นะคะออกวัดช้างเผือกนะคะตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุปสมบทนะคะ พระอุโบสถนะคะไม่ใช่พระอุปสมบท นะคะพระอุโบสถนะคะขอโทษด้วยนะรายการที่33นะคะต่อไปรายการที่34เป็นพระคุณแผนนะคะพระคุณแผนนะคะรายการที่34ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวพระกันเลยนะคะชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะแต่ละองค์เนื้อผิวพระจะไม่เหมือนกันนะคะพี่นะดูองค์ไหนได้องค์นั้นเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่34นะคะ ต่อไปรายการที่35นะคะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่เหมือนกันเลยนะคะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะองค์นี้ตะกรุดจะนูนขึ้นมามากกว่านะองค์นี้ตะกรุดจะนูนขึ้นมามากกว่านะคะนี่เดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่35นะคะรายการที่35ต่อไปรายการที่36นะคะเป็นเนื้อชุบทองนะคะเป็นเนื้อชุบทองหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเนื้อชุบทองหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่36ด้านหลังนะคะเป็นหลวงพระครูธรรมพลาธรนะคะ แบบนี้นะคะรายการนี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ250 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่37นะคะ รายการที่37นะคะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นรายการที่37เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ250 บาทนะคะด้านหลังเนี่ยเป็นยันเหนือดวงนะคะด้านหลังสมเด็จเนี่ยเป็นยันเหนือดวงเลยนะคะ ต่อไปรายการที่38นะคะรายการที่38เป็นพระพุทธชินราชนะคะเป็นพระพุทธชินราชรายการที่38นะคะเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ200 บาทพอค่ะพี่อะเปิดไว้ที่200 บาทพอนะองค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันไว้ราคาเบาๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะรายการที่39เป็นหลวงพ่อพรหมเนื้อทองเหลืองนะคะหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดเลยนะคะหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะออกวัดช่องแคนะคะวัดช่องแคแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่39เปิดแบ่งปันราคาเบาๆที่200 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดรายการที่40นะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่200 บาทนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่200 บาทเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะแบบนี้นะคะเป็นรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะรายการที่41เป็นพระหลวงพ่อเกษมนะคะเป็นพระหลวงพ่อเกษมนะคะรายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่350 บาทนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะปี17นะคะปี17นะคะองค์นี้นะคะหลวงพ่อเกษมนะคะ350 บาทรายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะโรงยาธงชาติสวยๆเลยนะคะโรงยาธงชาติโรงยาจีวรสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะเป็นตายันแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นยันแบบ เยอะๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่42นะคะเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 43 เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 43 รายการนี้เปิดแบ่งปันองค์นี้ไว้ที่ราคา 350 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันราคา 350 บาทนะคะ เป็นรายการที่ 43 นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระล็อกเก็ตนะคะ เป็นล็อกเก็ตครูบาบุญชุ่มนะคะ เป็นล็อกเก็ตครูบาบุญชุ่มนะคะ นี่พี่ดูหน้าล็อกเก็ตสวยๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังมีเนื้อมวลสารนะคะ เป็นมวลสารแบบเป็นอัญมณีสวยๆแบบนี้เลยนะ เป็นหินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 350 บาท รายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 รายการที่ 45 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้ามีปิดทองนะคะ ด้านหน้ามีคาบปิดทองแบบนี้นะคะ เป็นทรงเตารีดนะคะ เป็นทรงเตารีดนะคะ รายการนี้นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา 350 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคา 350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะจะมีคราบลงรักปิดทองนะคะ องค์นี้จะมีคราบลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ ยังมีคราบเศษทองติดอยู่เลยนะคะ จะมีคราบเศษทองติดด้วยนะคะสำหรับองค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ 350 บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้มีเขาเรียกว่าเหมือนพญาครุฑนะคะ เป็นรูปหล่อพญาครุฑติดไว้ที่ด้านหลังนะคะ พร้อมพลอยกี่สีเนี่ย 8 สีเลยไหมคะ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เม็ดเลยนะคะ มีพลอย 10 เม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้องค์ละ 350 บาทนะคะ รายการนี้องค์ละ 350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดรายการที่ 37 นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ 350 บาทเหมือนกันนะคะ 350 บาทเหมือนกันนะคะ งานเลี่ยมสวยๆเลยนะคะ งานเลี่ยมสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ไปนะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิม องค์นี้เป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะ ปี 2517 นะคะ เป็นรุ่นเจริญพรบนที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ 350 บาทนะคะ รายการนี้เปิดแบ่งปันไว้ที่ 350 บาทนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังมีเนื้อมวลสารด้วยนะคะสำหรับรายการนี้จัดให้โปรโมชั่นพิเศษไปเลยที่ 350 บาทนะคะ ที่ราคา 350 บาทล็อกเก็ตนะคะ ถ้ากรอบสีทองเนี่ยส่วนมากจะเป็นกรอบกันน้ำหมดเลยนะคะนะจะเป็นกรอบกันน้ำหมดเลยนะคะ 350 บาทนะคะ รายการที่ 49 ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ องค์นี้เป็นพระเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ เป็นเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์ละ 350 บาทนะคะ องค์ละ 350 บาท เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ รายการนี้เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ